ข้อสิบเอ็ด เหล้า A มีแอลกอฮอล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมกับเหล้า B ซึ่งมีแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้มีแอลกอฮอล์รวม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ขวด จะต้องใช้ แอลกอเหล้า A กี่ขวด ข้อหนึ่ง ยี่สิบ ขวด ข้อสอง ยี่สิบห้า ขวด ข้อสาม สามสิบ ขวด ข้อสี่ สามสิบห้า ขวด อ่ะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะว่าสิ่งที่โจทย์ถามต้องคืออะไรถูกไหม สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ต้องการใช้เหล้า A กี่ขวดในการที่เราอ่ะมีเหล้าสองชนิดถูกไหม แล้วนำมารวมกัน แล้วเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เปลี่ยนไป โดยรวมทั้งสิ้น ห้าสิบ ขวด เขาก็ต้องการถามว่าไอ้เหล้า A เนี่ยใช้กี่ขวด เราก็เริ่มดูเลยว่า อ่ะ เหล้า A น้องนึกภาพสอง ถ้ามีภาชนะสองอันถูกไหม อันนึงบรรจุเหล้า A อันนึงบรรจุเหล้า B พี่ถามว่าถ้าอันนึงมีแอล ถ้าแอลกอฮอล์ไม่เท่ากันเนี่ย แล้วเราต้องการให้แอลกอฮอล์เนี่ยมันอยู่ค่าค่าหนึ่งที่เราต้องการถูกปะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่าเราอะเอาแอลกอฮอล์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ เอาแอลกอฮอล์เท่านี้เปอร์เซ็นต์มาผสมกัน เพื่อที่ต้องการให้ได้แอลกอฮอล์เท่านี้เปอร์เซ็นต์เทียบกับปริมาตรทั้งหมดถูกไหม อันนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นในการที่เราผสมกันเนี่ย เราต้องการทราบว่าเขาต้องการใช้แอลกอฮอล์จากเหล้า A เนี่ยกี่ขวด แล้วก็เทียบเลยว่า ถ้าเราเทียบแอลกอฮอล์ของเหล้า A บวกกับแอลกอฮอล์ของเหล้า B เท่ากับแอลกอฮอล์ที่เราต้องการ ก็จะเป็นคำตอบถูกไหม เราตั้งสมการได้ดังนี้ว่า ปริมาณแอลกอฮอล์เมื่อนำผสมกันสุดท้ายก็จะได้ผลลัพธ์สุดท้ายถูกปะคะ ไม่งงนะ ดูนี้ไปพร้อมๆกันสมมุติ พี่บอกว่าไอ้เหล้าไอ้เหล้า A เนี่ย มีแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าเปอร์เซ็นต์ พี่ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง อ่ะ พี่ถามว่าน้องรู้จักคำว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า คำว่าเปอร์เซ็นต์ในที่เนี้ยหมายความว่ายังไงเอ่ย คำว่าเปอร์เซ็นต์ เห็นคำว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อนึกถึงเลยว่าต้องเทียบร้อยแน่ๆ เปอร์เซ็นต์ปุ๊บเทียบร้อย เปอร์เซ็นต์ปุ๊บเทียบร้อย แสดงว่าไอ้เหล้า A เนี่ยถ้ามีอยู่ร้อยหนึ่งนะ มันมีแอลกอฮอล์อยู่ทั้งสิ้น สามสิบ ส่วน ใช้คำว่าส่วนแล้วกัน ทีนี้ไอสิ่งที่เราต้องการคืออยากรู้ว่า เฮ้ย มันจะต้องใช้กี่ขวดอะสุดท้ายแอลกอฮอล์ที่เราต้องการอะคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ข้อนี้ปริมาณของเหล้า A เขาบอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ จาก หนึ่งร้อย ใช้กี่ขวดล่ะ ไม่รู้ สิ่งที่เราอยากรู้ ถ้าเราไม่รู้เรากำหนดเป็นตัวแปร ตัวแปรอะไรดีเอ่ย ตัวแปร x ดีไหม x เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าปริมาณ สามสิบ ส่วนร้อย อันนี้คือปริมาณแอลกอฮอล์ อยากรู้ว่าปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่ก็คูณจำนวนขวดที่ใช้ก็คือ x ถูกไหม อันนี้คือเหล้า A มาดูในส่วนของเหล้า B กันบ้าง เหล้า B มีแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนร้อย คูณกับ x ถูกไหม เอ้ย ขอโทษทีค่ะ คูณกับจำนวนขวด เขาบอกว่าทั้งสิ้นมัน ห้าสิบ ขวด แต่ไอ้เหล้า A ใช้ไปแล้ว x ขวดนะ เพราะฉะนั้นเหล้า B ก็ต้องใช้ทั้งสิ้น ห้าสิบ ลบ x ขวด ถูกไหม มีใครงงเปล่า ไม่งงนะ ทุกคนเข้าใจไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวพี่ย้อนอีกทีนึง ดูตรงนี้ เหล้า A สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีแอลกอฮอล์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับจำนวนขวดคือ x ขวด แอลกอฮอล์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณกับ ห้าสิบ ลบ x ขวด โอเคนะ เพราะว่ารวมทั้งหมดคือ ห้าสิบ สุดท้ายปริมาณแอลกอฮอล์ที่เราต้องการคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบแปด ใน หนึ่งร้อย คูณกับ ห้าสิบ นั่นเอง คูณกับ ห้าสิบ ก็คือปริมาณทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์จากเหล้า A บวกกับแอลกอฮอล์ของเหล้า B เท่ากับแอลกอฮอล์ผสมทั้งหมด ก็จะได้เป็นสมการเพื่อหาค่าตัวแปร x ถ้าเราได้ตัวแปร x ออกมา อันนั้นก็คือคำตอบ เป็นปริมาณเหล้า A ที่เราใช้นั่นเอง เริ่มเลยนะ ทีนี้ เอ๊ะ สมการมีเครื่องหมายเท่ากับ อะไรตัดกันได้ตัดเลย เราจะได้ไม่ต้องคิดเลขเยอะถูกไหม ถ้าน้องสังเกตร้อยเหมือนกัน ร้อยเหมือนกัน ร้อยเหมือนกันตัดไปเลยจะได้ไม่ต้องคิดเลขเยอะ เอ๊ะ มีอะไรหารกันได้อีก เห็นมี สามสิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ แอบเอาห้าไปหารก่อนได้ไหม ห้า หก สามสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สิบ เป็น ห้าสิบ เพราะฉะนั้นรวมสมการออกมา จะได้ว่าเป็น หก x พี่ยังไม่ทำอะไรกับสมการนะ พี่แค่ตัดท้องให้มันคิดเลขง่ายๆแค่นั้นเอง พี่ก็มาเขียนใหม่จะได้ดูง่ายๆ เดี๋ยวพี่ใช้ปากกาอีกสีนึงแล้วกันน้องๆจะได้ไม่สับสน อ่า พี่ก็รวมได้เป็น หก x บวกกับ ห้า คูณกับ ห้าสิบ ลบ x เหมือนเดิม มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด คูณ สิบ พี่คูณเลยนะ ได้เป็น สองร้อยแปดสิบ ทีนี้หน้าที่ของเราคือแก้สมการ แก้สมการซิได้เป็น หก x บวกกับ ห้า คูณ ห้า เป็น ส องร้อยห้าสิบ ลบ ห้าเอ็กซ์ ถูกไหมอันนี้ มีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบ หกเอ็กซ์ ลบ ห้าเอ็กซ์ มีค่าเหลือแค่เท่ากับ x เดียว สองร้อยแปดสิบ ย้ายนี้ไปลบ สองร้อยห้าสิบ ลบไปเหลือ สามสิบ สุดท้ายเราแก้สมการเราก็จะได้ว่า อ๋อ ค่า x ที่เราต้องการเนี่ยคือ สามสิบ ซึ่งเรากำหนดไว้แล้วว่า x ของเราคือจำนวนขวดของเหล้า A ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเราใช้เหล้า A ไปทั้งสิ้น สามสิบ ขวดนั่นเอง สรุป ถ้าใช้เหล้า A สามสิบ ขวดตรงกับช้อยข้อ สาม ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้น เราก็เริ่มดูเลยว่า ทวนนะวิธีการหาคำตอบของข้อนี้สรุปอีกทีนึง เราก็ต้องหาก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือว่าใช้เหล้า A เท่าไหร่ถูกปะ น้องก็ตั้งเลยว่าถ้าเอาปริมาณเหล้าเนี่ยผสมกันสุดท้ายมันก็จะเป็นปริมาณเหล้าที่สุทธิที่รวมกันอยู่ดี ก็จะแก้สมการหา x ซึ่ง x คือ สามสิบ เพราะฉะนั้นข้อที่ตอบข้อ สาม นะคะ ใช้เหล้า A ทั้งสิ้น สามสิบ ขวดก็จะได้ส่วนผสมเป็นแอลกอฮอล์ที่มีทั้งสิ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ ขวดนั่นเอง